ผลดีของการมีศีล พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับคหบดีว่า ท่านทั้งหลาย คนที่มีศีลจะมีผลดี5อย่างในชีวิต มีทรัพย์สินมากมาย คนที่รักษาศีลอย่างไม่ประมาท จะทำให้เขามีทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมาย ชื่อเสียงดีงาม ชื่อเสียงที่ดีของคนมีศีลจะขจรกระจายไปในวงกว้าง มีความกล้าหาญ ไม่ว่าจะไปร่วมประชุมกับใคร ทั้งชนชั้นกษัตริย์ พราหมณ์ คหบดี หรือสมณะ เขาก็จะมีความองอาจ ไม่รู้สึกประหม่าหรืออาย ไม่ตายอย่างสับสน เมื่อถึงเวลาตาย คนมีศีลจะไม่สับสน หรือหวาดกลัว แต่จะตายอย่างมีสติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อตายไป ร่างตายแตกดับ เขาจะได้ไปเกิดในสวรรค์ พระพุทธเจ้าสรุปว่า คหบดีทั้งหลาย นี่แหละคือผลดี5ประการของการรักษาศีล จุดหมายปลายทางของคนมีศีล พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวเอง พวกเขาเป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นต้นกำเนิด เป็นเผ่าพันธุ์ และเป็นที่พึ่งพา ไม่ว่ากรรมที่ทำจะดีหรือชั่ว พวกเขาก็ต้องรับผลนั้น ภิกษุทั้งหลาย มีบางคนในโลกนี้ที่งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายใคร มีความเมตตา และสงสารสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย การกระทำทางกาย วาจา และใจของเขาจึงถูกต้องดีงาม และเส้นทางชีวิตของเขาก็จะตรงไปสู่ภพภูมิที่ดีงามเช่นกัน สำหรับคนที่เส้นทางชีวิตตรงไปข้างหน้าเช่นนี้ เราบอกได้เลยว่า ปลายทางของเขามีสองอย่างคือ 1. ไปเกิดในภพภูมิที่มีแต่ความสุข เช่น สวรรค์ 2. ไปเกิดในตระกูลสูง ที่มีฐานะร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เช่นตระกูลกษัตริย์ พราหมณ์ หรือคหบดี พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่า เราขอยืนยันว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้รับผลของกรรมที่ตัวเองทำ เพราะเมื่อทำกรรมใดแล้ว เมื่อตายไป ก็จะไปเกิดตามกรรมนั้น และจะได้รับผลที่เกิดขึ้นตามกรรมนั้นๆ ในพระไตรปิฎกยังมีข้อความเดียวกันนี้ที่พูดถึงการไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม การพูดจาดี และการมีจิตใจที่ดีงาม ซึ่งทั้งหมดนำไปสู่ภพภูมิที่ดี